สวัสดีทุกๆ คนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมพีด้าสวัสดีครับนะครับ อันนี้ผมโหลดมาอีกคลิปนะครับ โหลดมาช่องเดียว ซึ่งผมจะเอาอะไรให้ดูครับ นี่เป็นไงเพชร 5,930 เพชรเลยนะครับผม พอดีว่าผมใช้วิธีแฮกด้วยนะครับ
ลงยัง
เจอกัน กดตรงนี้ครับ เอ้า ทำไมไม่ขึ้น กดนะ พอกดไปที่ตรงที่มันขึ้นรูปราคาเสร็จแล้วครับ ก็รอมันขึ้นอะไรสักอย่าง พอมันขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยสอนรอบหน้า เดี๋ยวค่อยสอนรอบหน้า จริงอะผมซื้อ 24,000 เพชร แต่ว่าผมซื้อสกินแบบนี้ จนซื้อสกินนี้ แล้วก็ซื้ออันนี้ นี้ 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 แล้วก็ซื้ออันนี้ จนเพชรเหลือ 5,000 เอง หมดไวมากเลย ขายเพลง เรียกว่าขายเพลงอะ วันนี้ผมจะไม่เล่นหมด เอา ลืมไป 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 มันเล่นไม่ได้จริง เดิน ผมก็ขอโทษทีนะครับ ผมถึงด่านจอมเวทแล้วนะครับ มาเล่นกันจ้ะ ซึ่งการที่ผมอยากให้มันเล่นเร็วๆ ผมก็จะไปแบบนี้แหละ จะ
Stay behind me. I'll take care of this. Gold is great. For Inamorta.
นี่ทำแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอาของที่เราซื้อมาไปสู้กับพวกนี้ สู้กับไอ้พวกนี้ เพื่อจะจบแคมเปญแล้วก็ไม่รู้หมดอีกนะครับผม เห็นเล่นแบบนี้เลย ไม่เน้นเล่นนะ เน้นโกง
Attack.
ผมเสียด้วยนะ แต่ผมก็อยู่เนี่ย ผมก็อยากเล่นนะ แต่จบไวๆ นะ แค่นั้นแหละ ให้ตัวแค่นั้นแหละ แต่ถ้ามันโกงเสียเกมหมดก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่
Defend. Attack.
ถ้ามันเสียเกมก็ขอ ถ้ามันทำให้เสียเกมก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยแทนเจ้าของเกมด้วยนะครับ เจ้าของเกมมาเหมาะ มาดูนะครับ และท่านผู้ชมก็ด้วยครับ โอ้ ดูสิ สเปียร์ โกลเด้นสเปียร์ต้นเราโดนรัวๆ เลย
Attack.
โอ้ย มันจะทำลายเมจเรา เร็วๆ รีบฮิว รีบฮิว ไม่ได้แล้วอ่ะ ดูสิ มันถึงขั้น ดูสิ ดูสิครับ มันถึงขั้นมาเก็บชีพได้เลย นี่คือบ้านผมนะครับ บ้านขายของผม บ้านขายของเรา คือผมก็แบบรีวิวแค่ด่าน มารีวิวแค่ด่านเดียวพอแล้ว เอ้ย ปกป้อง ปกป้อง เฮ้ย ไม่ได้นะ ไอ้นักธนูของเรามันจะโจมตี มันจะโจมตี มันจะโจมตี มันจะโจมตีแค่ไมเนอร์ ไมเนอร์อย่างเดียว มันจะไม่โจมตีป้อมพี่นะ เราต้องควบคุม แล้วก็จบไปแล้ว <laughs> ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ แต่ถ้าใครอยากทำก็รอแป๊บนึงครับ มันยังทำไม่ได้ ปิดไป